ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วมาอยู่หลังภูเขาอีกแล้วครับเห็นบรรยากาศข้างหลังไหม จะพามาชมที่สวยๆยกแปลงหลักแสน ยกแปลงหลักแสนไม่ใช่หลักล้านนะฮะไม่มีคำว่าหลักล้านหลักแสนนะครับเห็นดงภูเขาไหม เนี่ยหมุนตัวก่อน ภูเขาล้อมรอบเลยหลักแสนครับยกแปลงเดี๋ยวจะพามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งเหลือสองแปลงมันมีหลายแปลงเลยเหลือแค่2แปลงนี่ เห็นศาลาเปล่าแน่ บรรยากาศสุดยอดครับเดี๋ยวผมพาไปชมแล้วท่านจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนยังไงนะครับตามผมมาแล้วกันถ้าว่างชมมันเป็นเพลินเป็นเพื่อนกันนะครับใครชอบแปลงนี้กดเลข999ให้หน่อยละกันเลข9 3ตัวแต่ถ้าชอบมากก็90ตัวเลยก็ได้9999พิมพ์รัวเลย อ่ะตามผมไปเศรษฐีนาคราชมาเดี๋ยวผมพาไปชมแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่าอยู่ที่ไหนตามมาครับ อากาศดีมากเลยอบอุ่นครับ อ่ะโอเคครับสวัสดีครับพบกันอีกรอบหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้ไตเติ้ลไปนะเมื่อกี้หันหลังให้ดูอันนี้นะครับนี่ให้ชมวิวก่อนพาไปชมอ่ะนะ นี่ เห็นไหมครับผมอยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะช่วงนี้มาเลาขวัญบ่อยเหมือนกันเลาขวัญเนี่ยอยู่ที่กาญจนบุรีแต่อย่าไปกาญจนบุรีแต่อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับเลาขวัญเนี่ยติดสุพรรณติดจังหวัดสุพรรณเลยห่างจากกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณแค่120 กิโลไม่ถึงดีนะตีประมาณ120 กิโลแล้วกันนะครับ ได้วิวอย่างนี้เลยนะได้วิวอย่างนี้เลยนะครับผมจะพามาชมที่ เนี่ยที่ที่ผมพามาชมเนี่ยมันมี 6-7 แปลงตอนนี้เหลืออยู่2แปลงเหลืออยู่2แปลงนะครับเอาง่ายๆเลยไร่ละ 300,000 กว่าบาทนะแปลงหนึ่งก็มี2ไร่ครึ่งโดยเฉลี่ยนะเฉลี่ย2ไร่ครึ่งนี่แปลงนี้นี่แปลงเนี้ย2ไร่ครึ่งเนี่ย ขายอยู่เฉลี่ย 890,000 890,000 นะ 890,000 แล้วก็แปลงข้างหน้านี่อีกหน่อยนึงไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าเห็นไฟฟ้าป่ะปึ๊บพับเลยนะครับไฟฟ้าก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สูงนะค่อนข้างจะสูงเลยอ่ะเกือบ 60-70 เมตรอ่ะกว่าระดับน้ำทะเลอ่ะนะและให้ดูดิน ให้ดูดินให้ดูดิน แล้วทุกแปลงนะครับ ติดถนนสาธารณะดูความกว้างอันนี้คือถนนสาธารณะนะที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะสาธารณะนะครับอันนู้นก็มีเจ้าของจับจองไปแล้วตอนนี้เหลืออยู่แปลงนู้นเนี่ยแปลงนู้นนะครับเนี่ย 890,000 เนี่ย 890,000 เนี่ยแปลงนี้ยาวเลยนะ ติดป่าอ้อยเลยข้างหลังอะส่วนตรงนู้นนะไปหมดแล้วนะครับไปหมดแล้วคนกรุงเทพซื้อไว้เตรียมสร้างบ้านไปหมดแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะสร้างบ้านเชิงแบบ หุบเขาอย่างเงี้ย แปลงเนี้ยห่างจากอบตนะอบตเขาเรียกว่าอบตหนองประดู่อำเภอเลาขวัญอยู่ประมาณแค่2 กิโลเองประมาณนะเอาง่ายๆเลยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นถนน เดี๋ยวพาไปเดินดูแล้วก็ออกไป700 เมตรมั้งขึ้นลาดยาง700 เมตรขึ้นลาดยางนะครับแล้วอบตอยู่ข้างหน้านั่นเอง อ่ะไปเดี๋ยวผมไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมมากับ พิธีกรจำเป็นอีกคนนึงนะครับ หนูนั่งอยู่ในศาลานั่งรอเท่อยู่เลยอ่ะ อันนี้ภูเขาจริงๆนะภูเขาจริงๆไม่ใช่กองหินนะครับมองไกลๆเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาหน่อยนะเราต้องให้เกียรติท่านนะครับเราต้องเดินไปหาท่านหน่อย ดูดินดิดินโอเคเลยนะครับ ผมลืมบอกไปบอกก่อนอันนี้คือทิศเหนือนะหันหน้าไปทางนี้ทิศเหนือใครกำลังสร้างบ้านอะไรหาที่สร้างบ้านนี้เหมาะเลย อันนี้เขาซื้อไปนี่เขาจะปลูกบ้านเนี่ยกำลังจะปลูกเพิ่งซื้อไปมัดจำไปจองไปเรียบร้อยเนี่ยเร็วๆนี้เองนะฮะเตรียมจะโอนเร็วๆนี้นะครับ ดูมาดเขา ไปเราเดินไปหาดาราแล้วกัน สวัสดีครับที่หนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ทุกแปลงเลยจะต้องเดินมาหาเนี่ย
<laughs> เชิญทางในก่อนดีกว่า
เชิญในบ้านเลยนะ
ในบ้านผมดีกว่า
อันนี้บ้านที่หนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเนี่ยผมว่าได้เลยนะบรรยากาศอย่างเงี้ย
สำรวจก่อนขอสำรวจรอบบ้านก่อน
โอ้โห
นี่กี่ห้องนอนห้องน้ำเนี่ย
นี่ หนึ่งห้องนอนสี่ห้องน้ำครับ
อยู่ในนี้เลยนะ ไปเดี๋ยวขออนุญาตเข้าบ้านหน่อย มาทำอะไรเนี่ย
คนอะไรจะปลูกห้องน้ำตั้งเยอะแยะ
<laughs> ห้องน้ำอยู่ป่ารอบบ้านใช่ไหม ขออนุญาตเข้าไปคุยหน่อย
อันนี้คือศาลานั่งพักผ่อน
เนี่ยนะ ที่นอนที่นี่เหรอ
อ๋อไม่วันนี้ก็มาถ่ายทำแปลงเนี้ยก็เลย
ไทยทำแปลงนี้
ผมว่ามันได้อ่ะ
นึกว่านอนอยู่ในศาลานี้
บรรยากาศนะมุงแฝกมุง
เรามาไหนกันเนี่ยออกมาคุยข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกเนาะ
จะเข้าไปทำไมล่ะโอ้ เดี๋ยวผมขอชมศาลานิดนึง เย็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เย็นครับเย็นสบายดี
ตั้งใต้ต้นอะไรเนี่ย
นี่ใต้ต้นสะเดา
สะเดานะ
สะเดา
ผมยังพูดกับท่านผู้ชมไปไม่เยอะจะให้ที่ อื่นที่อื่นอธิบายหน่อยว่ายังไงอะไร
อันนี้อยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
เนี่ยนะ ตำบลนะอีกครั้งตำบลอะไรนะ
ตำบลหนองประดู่
อำเภอ
เลาขวัญ
จังหวัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีเราจะพามาชมที่สวยๆ
ครับผม
ในแปลงไหนบ้างอะ
ตรงเนี้ยเขาเรียบร้อยแล้วมีคนมาจับจองแล้ว
แปลงนี้นะแปลงนี้กี่ไร่
อันนี้มัน3 ไร่กว่าเนี่ย
เขาซื้อทำอะไรอะ
เขาเตรียมจะปลูกที่พักอาศัยเพราะมันได้เนี่ย
เฮ้ยมันสวยนะแล้วล้อมรั้วคาวบอยนะ
เนี่ย เขาล้อมรั้วแล้ว
ไอ้ตรงนู้นคือถนนใช่ไหม
ถนน
แสดงว่าแปลงนี้เขาติดถนนสองด้านเลย
สองด้าน
ซื้อไปเรียบร้อยมัดจำเรียกว่ามัดจำไปเรียบร้อยแล้ว
มาจำแล้ว
ขอบเขตเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล้อมรั้วนี่ไหมเฮ้ยยังล้อมไม่เสร็จนี่
ครับครับใช่ ยังไม่เสร็จครับ
โอ้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ที่ทิศอึ่งภูเขาสวยนะ
สวยสวย
นี่เราได้ทำกันบ่ายกี่โมงเนี่ย
เริ่มเขียวแล้ว อันนี้ก็บ่ายกว่าก็บ่ายสองแล้วเนี่ย
บรรยากาศยังอย่างนี้เลยอ่ะ
อย่างนี้เลย
แล้วเช้าเย็นจะยังไงอ่ะ ทีนี้มันมีหลายแปลงเนาะตรงนี้เนาะ
มันมีอยู่6 แปลง
6 แปลง
ตอนนี้เหลืออยู่
เดี๋ยวอยู่2
สองเอง
ใครไวใครได้เหลือ2ตรงไหนอะ
ใครไปใครได้ ด้านข้างนี้นี่ข้างๆไกลๆกันนี่
ติดถนนเนี่ยนะเหมือนแปลงนี้ทุกอย่าง
ครับแล้วก็ เหมือนกันเลย
อยู่ฝั่งนู้นและไหนอีก
แล้วก็ถัดจากนี้ไปอีกหนึ่งล็อกเนี่ย
ต่ออันนี้
ต่ออันนี้เลย
ราคาเป็นไงอันนู้นก็เกือบ2ไร่ครึ่ง อันนี้2 ไร่ครึ่งนิด
อันนี้2 ไร่
ๆครึ่งนิด
ครึ่งนิด
แต่เขาขายราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
ใครไวใครได้ใครไวได้จองก่อน
ใครไปก็ได้
ราคายังไง
890,000
ไร่ละนะ
ยกที่2 ไร่กว่าเนี่ย
หมดเนี่ยนะ คือหมายความว่าไอ้2 ไร่ครึ่งอะไรเนี่ยหมดเนี่ย 890,000คุดอะไร
890,000 คุดแดง
คุดแดงโฉนดผืนเดียว
ครับผม ผืนเดียวเลย
ซื้อปุ๊บกลับบ้านได้เลย
รอก็รอกันดิรอให้เซ็น
จ่ายตังค์ก่อน
จ่ายตังค์แล้วก็เซ็นทั้งหลังระบุเป็นชื่อเราก่อนดิ
เฮ้ยมันสวยนะเนี่ย
ได้เลย
890,000ได้หมดนี้เลย
ครับ
2 ไร่ครึ่งกว่าๆนิดนึง
ครับผม
ส่วนอันนี้ก็
2 ไร่เกือบครึ่งขาดนิดนึงเหมือนกัน
เกือบครึ่ง แต่ขายราคาเดียวกัน
ขายราคาเดียวกัน
เพราะมันไม่ต่างกันมาก
ครับผม
ตรงนี้จะเด่นอะไร
อันนี้เด่นคือ มันจะเข้าไปในหน่อยแต่ว่ามันมองเห็นภูเขาเยอะกว่าไง
วิวมันสวยกว่า
วิวสวยกว่า
น้อยกว่าแต่ราคาเท่ากันเพราะวิวภูเขามันสวยกว่า
ครับผม
ส่วนไอ้แปลงนี้ มันติดถนนสองด้าน เราไปเดินดูข้างหน้าก่อนไหม
ได้
แล้วเราก็ค่อยเข้ามาข้างหลัง
เดินผ่านบ้านเขาเลยเนาะ
เขาไม่ว่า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 
ผ่านที่ก็
เขาไม่กล้าว่าเรา เพราะเขาไม่รู้ว่าเรามา
<laughs> ใช่
ไปเขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อ นี่ราคาก็ไม่แพงเนี่ยที่เขาทำเนี่ยรั้วเนี่ย
ราคายังไง
ผมคุยกับทางที่เขามาจับจองที่เขามาจ้างนะช่างนะ มันเมตรละ400มั้ง เมตรละ 400ค่าของค่าแรงเลย
ค่าแรงอะนะ ของลมแรงเม็ดละ400เนี่ยนะ
ครับ
โอ้ มันดูดีนะ
ครับผม
มันดูแบบเฮ้ยมันกันขโมยไม่ได้หรอก
ไม่ได้แต่ว่ามัน
แต่มันกันขอบเขตแล้วมันทำให้ อะไรสวย
สวยมันดูโปร่งนะมันไม่เป็นไม่ทึบอ่ะ
อ๋อขับรถเข้านี่เลย
ได้เลยเนี่ย
ไหนที่หนึ่งพาไปดูถนนหน่อย
ถนนเนี่ยมันเป็นข้อเสียหน่อยนึงคือเป็นถนนลูกรัง
ตรงไหนอะ
เนี่ยด้านหน้าเนี่ย
ไอ้ด้านหน้าเนี่ยออกถนนลาดยางเนี่ย
ครับผม
เมื่อกี้ผมบอกไป700 เมตรใช่ไหม
700 เมตร710 กว่าเมตร
เนี่ยนะก็ 700 เมตรนั่นแหละ
จากถนนลาดยางมาเนี่ย
เมื่อกี้ผมบอกท่านผู้ชมไว้ว่ามันห่างจากอบต.หนองประดู่ใช่ไหม
หนองประดู2 กิโล
2 กิโล
ครับผม
อ๋อโอเคงั้นผมมั่วถูกทาง
ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> อันนี้ไม่มั่ว
จากกรุงเทพนี่ก็ เรียกว่ามั่ว
ข้อมูลเรามี
จากกรุงเทพไกลไหม
กรุงเทพเนี่ย ไม่ถึง120 กิโลนะ
เกือบใช่ไหม2
เวเกต
ชั่วโมงกว่าก็ถึง
ครับผม
มาทางไหนอะ
ผ่านมาอู่ทองมา
อู่ทองสุพรรณนะ
สุพรรณเนี่ยหรือจะเข้าสุพรรณมาแล้วก็ไปไหว้พระ วัดป่าเลไล หรือจะไปศาลหลักเมืองอะไรเงี้ยแล้วก็แวะเข้ามานี่ก็ได้
อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าใครอยากจะรู้ว่าแปลงนี้อยู่ตรงไหนก็จับอบต.หนองประดู่
หนองประดู
อำเภอเลาขวัญ
ครับ
จังหวัดกาญจนบุรี
ครับผม
แล้วบวกมาอีก2 กิโล
ครับ
แปลงนี้ซื้อไปทำอะไรเหมาะอะไรบ้าง
เหมาะเลยนะ ปลูกที่พักอาศัยเนี่ย
บ้านเลย
ปลูกบ้านเลยทำบ้านแบบทรงยุโรปหรืออะไรเนี่ย
ที่มันเด่นๆนะ
เด่น
ที่ถมดินก่อนนะ
ถมดินพูนขึ้นมาสวยๆแล้วก็ปลูกบ้านข้างบน
แล้วก็ปลูกบ้าน รับลม นี่รับลมรับภูเขาลูกนี้นี่
แล้วก็ปลูกพวกเหมือนเอาเหมือนเมืองนอกเลยป่ะล่ะพวกต้นสน
ทำไงอะ เป็นทิวๆอะไรงั้นนะโอ้สวยถ้าใครมาซื้อแปลงนี้นี่ปีนขึ้นไปเก็บหน่อไม้ได้ไหม
ได้แต่ระวังหน่อยนะระวังมันจะลื่น
มันจะลื่น แต่ผมไม่เห็นหน่อไม้นะ
มันมีตอนนี้หน้ามันเป็นหน้าแล้งหน่อไม้จะขึ้นเดือนประมาณสิงหากันยา
เขาจับไหม
เอาไปทานไม่เป็นไร
ไม่ได้ไปขาย
ถ้าไปขายก็
นิดๆหน่อยๆคนตรงนี้เขาไม่ว่า
ครับผม
แต่ไม่จำเป็นก็
ซื้อเอาดีกว่า <laughs>
ซื้อดีกว่าเอาไปชมบรรยากาศ จะถูกหรือผิดมันไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ควร
ครับผม
ในมุมมองของที่อึ่งแปลงนี้มีอะไรเสียบ้าง
ข้อเสียคือถนนนี่เนี่ยที่ผมมองนะแต่ว่าโครงการเขามีแล้วเพราะว่าจากลาดยางมาประมาณสัก10 เมตรนะเขาลาดลงมาหน่อยแล้วนะ
หน่อยนึง
และด้านนี้เขาลาด อีกฝั่งหนึ่งเป็นถนนลาดยางอีกเขาลาดเข้ามาอีกหน่อยอะ
เตรียมแล้วนะ
ครับ
แถวนี้มันมีฟาร์มไก่เนาะบอกเลยแต่ไม่ค่อยมีกลิ่น
มี ไม่มีกลิ่น
มีนะฮะมีนะเราไม่โกหกซะหรอกนี่ข้างหน้านี่เป็นฟาร์มไก่เลยแต่ไม่มีกลิ่น
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเราหมกเม็ด
ไม่มกแล้ว
บอกกันจะๆอย่างเงี้ย
บางทีท่านจะขอเข้ามาชมท่านก็เห็นอยู่แล้ว
ก็มีอ่ะก็บอกว่ามีแต่มันไม่มีกลิ่นเป็นฟาร์มปิด
ใช่ครับ
ไป
ปิดเลิกกิจการน่ะเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเขา
ปิดกลิ่นปิดอะไร
ปิดกินฟาร์มปิดคือปิดไม่ให้มีกลิ่นออกปิดกิจการเดี๋ยวเขาว่าเอาไปหาไปแช่งเขาอีก นะ ดูหน้ากว้างหน่อย เดี๋ยวอย่างนี้ แปลงนู้นเนี่ยเดี๋ยวจะงงผมใช้แปลงนี้อ้างอิงแล้วกัน ดูยังไง
นี่เลยรั้วนี่เลยนะ
ดูรั้วเลย
รั้วมานี่ อันนี้คือเอาไว้เอารถเข้าก่อนยังไม่สิ้นสุดไปสุดนู่นสุดรั้วนู่น
นู่นเลย นี่คือความกว้างของแปลงนี้
แปลงนี้
อันนี้มัน3 ไร่นิดๆ
ครับผม
แต่แปลงที่เราจะพูดถึง
2 ไร่ครึ่ง
ไปดูเนี่ยนะที่เราบอกอย่างเงี้ย700 เมตร
ใช่ถนนเนี้ยเจ็ด
โอ้ยแต่มันกว้างนะ เนี่ยมันกว้าง
สวนกันสบายๆอ่ะ
2 คันได้อ่ะ700
ได้
เมตร แปลงที่เหลือนี่คือแปลงนี้นี่ไออะไรนะ2
แปลงนี้
ไร่เท่าไหร่นะ
2 ไร่
1 งานกับอีกเกือบ2 ไร่ครึ่งอะ
อันนี้2 ไร่2 งาน10 ตารางวา
เออใช่ผมจำผิด2 ไร่ครึ่งกว่า นี่ดูยังไง
จากหลักนี้เว้นถนนนะถนนสาธารณะ เนี่ย
เดี๋ยวผมหันกล้องไม่ทัน ไอ้เส้นนี้ทั้งเส้นนี่คือสาธารณะ
เนี่ยสาธารณะนี่เป็นถนนหินคลุกเข้าไปเลย
โอ้เนี่ยนะนี่คือสาธารณะ
ครับ
ในโฉนดระบุชัด
ชัดเจน
ไอ้แปลงที่เราจะพูดถึงนี่จากหลักชมพูนี้
หลักนี้ ไปถึงหลักนู้นเนี่ยมีหลักเห็นไหม จะอยู่ที่ประมาณ40 เมตร โดยประมาณ
เนี่ยนะ
ครับผม
แล้วก็ยาวไปถึง เห็นที่เขาวางเนี่ยเขายังไม่ได้ทำนะเขามาวางให้เฉยก่อน คือเคยมีคนจะเอาแล้วบอกว่าจะให้เขาล้อมรั้ว
เป็นแนว ครับ
นะแล้วเขาก็เปลี่ยนใจไม่เอาก็เลยเราเลยมารีวิวขายใหม่
ครับ
เขาเลยยังไม่ปักรั้วไว้ให้ ยาวไปสุดตรงที่จอดรถดำๆนู่นน่ะ
นั่นแหละครับ
เกือบๆเลยนะนี่ความยาว แล้วก็ติดถนนสองด้าน นี่เห็นรถเห็นไหมดูความกว้าง
<laughs>
ไปถึงหลักแดงๆนู่นน่ะ
ก็วิ่งไม่ต้องเกรงใจใครเลยวิ่งกลางถนนเลยไหม
ไม่มีใครมายุ่งเลย เนี่ยนะแปดอะไรนะ 890,000 โอ
890,000 ยก้แปลงเลย2ไร่ครึ่ง2
เนี่ยนะ
ไร่2 งาน10 ตารางวา
เนี่ยปลูกบ้านได้เหลือเฟือ
เหลือเฟือ
ต่ำกว่าถนนกี่เมตร
แทบจะไม่ดูไม่ออกเลยนะเนี่ย
เท่าถนนน่ะ เท่าถนนเลยพูดง่ายๆอ่ะเนาะ
<laughs> มันลาดลงมานิดเดียวนิดเดียวเนี่ย
ที่หนึ่งเราไปดูข้างหลังบ้าง
ได้
เรามาดูข้างหน้าแล้วเราอยากไปเดินดูข้างหลัง
เดินบนถนนดีกว่านะ
ที่อื่นเดินคนเดียวนะผมเดินข้างล่าง
ได้เลย
ไม่ใช่หรอกเดินข้างล่างเนี่ยมันจะได้เห็นข้างบนไง
เนี่ย
ว่าเป็นยังไงบ้าง ถนนเป็นหินคุก
หินคลุก
เป็นสาธารณะแล้ว
ครับ
ไฟฟ้าเอาที่ไหนอะ
ไฟฟ้ากันเนี่ยเสาข้างหน้าเนี่ยแต่ละท่านต้องขยายเขตขยายเสาไปเองนะ
คือถ้าไม่ยื่นเรื่องเนี่ยเดี๋ยวการไฟฟ้าเขาเดินให้เพราะมันไม่ไกลมาก
อ่า ครับ
เป็นสภาพนี้เลย เฉลี่ยไร่เท่าไหร่นะ
300,000 กว่า
ทำไหนก็กว่า มันก็ถือว่าไม่ได้อะไรมากหรอก
ใช่
ดินนี่ก็จะเป็นดินอย่างนี้เลย
ครับ
บางคนบอกฉันปลูกบ้านแล้วฉันอยากปลูกอะไรนะต้นไม้ด้วยทำไง
ได้ดินนี้ก็ปลูกได้
เนี่ยนะ
แต่ท่านก็ต้องมาปรับ สภาพดินหน่อยนึง
ให้มันดูดีกว่านี้หน่อยให้มันใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเงี้ย
ผมว่า
มันจะได้ไม่นั่น
มุมนี้สวยนะที่หนึ่งนะ
นี่เห็นเขาไหม
เขาลูกเดียวๆเลยนะ
เดียวๆเลยแล้วก็มองซ้ายไปปื๊ด
นี่ไม่ใช่กองทรายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเลยนะ
เขาสิ
สูงนะไปใกล้ๆแล้วสูงแต่มันสวย
เดี๋ยวรอหน้าฝนเนี่ยจะเขียวปึ๊ดเนี่ย
โอ้โหเขียวขจีเลยเรารีวิววันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันนี้วันที่7ครับ
7 มกรา
7 มกรา
มันเลยเป็นสภาพนี้แล้วบ่าย 2ด้วยเนาะ <laughs> มันเลยเป็นอย่างนี้เลย ของเรานี่ก็เกือบติดยูคาเนาะ
ครับ
ยาวไปเลย
ยาวไปเลย
ที่หนึ่งอยากให้พาไปชมด้านหลังเพื่อจะได้มุม
มุมกว้างนะ
กว้าง
มุมกว้าง
ไป
ด้านหลังก็จะมีวิวนะวิวต้นตาล สลับกับภูเขาสลับกับต้นไม้เล็กๆมันจะสวยเลยอะ
นั่นนะ เดี๋ยวท่านมาอยู่นี่ไม่เหงาเนาะ
ไม่งั้นโอ้โหเขาจับจองไปหมดแล้วเนี่ย
เขาคนกรุงเทพพูดง่ายๆเลย
ครับ
คนกรุงเทพกับคนต่างประเทศ
ใช่
ที่ไปทำงานต่างประเทศนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะไปมองว่าเอ๊ะของเรานี่ค้าขายต่างประเทศเป็นนอมินีให้ต่างประเทศมาซื้อเปล่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือคนไทยนี่แหละไปทำงานต่างประเทศไปเก็บเงิน
คนไทย ครับ
พอเก็บเงินเก็บทองได้ก็มาซื้อ
มาซื้อ
แค่นั้นเองนะครับ
กรุงเทพคือเขาออกจากในเมืองออกมาเนี่ยมาสูดอากาศบริสุทธิ์พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือคนกรุงเทพเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยพอ
มาจับจองกัน
มีเงินบ้างหรืออายุเยอะก็อยากออกสู่ธรรมชาติพูดกันตรงๆแบบนี้ไม่ต้องไปประดิษฐ์ประดอยคำพูด
ใช่
หนีฝุ่น
หนีฝุ่นหนีละออง
หนีรถติด แต่มันก็มีไงบางคนก็หนีเมืองหลวงมาอยู่ข้างนอกแต่หลังคาติดกันมันก็
มันก็เหมือนเดิมอีกอะ <laughs>
เนาะ ก็แล้วแต่มุมมองคนน่ะเนาะ แต่นี้บางคนก็จะมองในแง่ลบไงโอ้โหหลังคาห่างกันจังเลย ก็ท่านก็หนีเมืองหลวงมาแล้วอะ
เออ
จะมาติดกันอีกทำไมล่ะใช่ไหม
<laughs>
ไปเราไปเดินด้านหลังกันต่อ
ได้
อันนี้ถ้าเราปลูกต้นไม้ล้อมรอบเลยสวยไหมเนี่ย
สวย
สวยเลยนะ
ปลูกสมมุติว่าเราปลูกที่พักอาศัยแล้วนะส่วนหนึ่งที่เหลือล่ะทำ ลานกลางเต็นท์ดิ
อ้าวเนี่ยนะ
อ้าว
แล้วก็มองภูเขาอย่างงู้นน่ะ
ได้
เพราะกลางคืนมันไม่มีแสงไฟมาก
ใช่
โอ้สวยเลยนะเนี่ย
อ่า
ทิศเมื่อกี้เราบอกทิศไปยัง
นี่
เดี๋ยวผมหันแป๊บนึง
ไม่ได้มุกทิศอื่นไม่เอาเลยนะ
ไม่เอามุกนี้เล่นบ่อยแล้ว
ทิศเหนือทิศเหนือนี่
เนี่ยนะที่เหนือ
เหนือเลย
แล้วตะวันออกอะ
ตะวันออกทางด้านนี้
แสดงว่ากลางคืนนี่ท้องฟ้าก็จะชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋วเลย
ดาวนี่ขึ้นเต็มเลย นี่โอ้ดาวมันขึ้นตรงไหนบ้างก็ไม่รู้เนาะ มันกระจายกันทั่วนะ
<laughs> ครับ
ที่หนึ่งนี่รู้จักชื่อดาวบ้างไหม
มีก็ เยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยได้จำแล้ว
มันเยอะจัด
มันเยอะจัด
เราไม่รู้จะจำไปเพื่ออะไร
<laughs>
เอาแล้วดาวเหนือมันก็ต้องขึ้นทิศเหนือดิ
อ่า
เอาดาวเหนือก็ต้องอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ทางด้านนี้กลางคืนจะมองประมาณเนี้ยมันจะ ถัดจาก หัวเราไปหน่อยนึง
นอนกลางเต็นท์กลางคืนนะเนาะ
มัน อ่า
เราปลูกบ้านอย่างนี้นี่ ตรงศาลาเหมือนบ้านที่อึ่งเนี่ย แล้วปลูกอะไรปลูกต้นไม้ใหญ่ปลูกบ้านนี่จะเป็นวิวอย่างนี้เลย
<laughs> ครับ อ่า เดี๋ยวนี้เขานิยมละลานกลางเต็นท์อ่ะเพราะว่า
นอนดูดาว
อ่า บางแปลงบางสถานที่นะ ให้เข้าไปนอนเนี่ย เต็นท์ละ อ่า บางที่หัวละ
หัวละ
เออ
แพงไหม
บางที่เก็บหัวละ50 บาท
ต่ออะไรต่อเต็นท์ ต่อที่ต่อคน
ต่อคน บางที่เต็นท์ละ100 ถึง 300 บาทเต็นท์ละไปกี่คนก็ได้
เป็นกิจกรรมอะไรเขาเรียกนันทนาการให้คนออกไปพักผ่อนกัน
อ่า ครับ
คนกำลังนิยมครับช่วงนี้
อ่า มีที่เขาทำกิจกรรมอย่างเช่น ย่าง ปลาหมึก ย่างกุ้ง
หมูกระทะ
หมูกระทะ ทำกิจกรรมเฉพาะครอบครัวเขาเนี้ยเขาลานน้ำกว้างเนี้ย
ก็มีความสุข
ก็มีความสุขของเขา
จบยังในแปลงนี้เนี่ย
แปลงนี้ยังไม่จบ
ไหนเขตสุดท้ายทำไมมันไกลยัง
โน่นโน่นโอ้โหยาวเป็น 100 เมตร้นะ
โอ 890,000คุ้มเลยอ่ะ
อ่า
ปลูกบ้านถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยแปลงเนี้ยที่อื่นจะปลูกตรงไหน
บ้านผมก็จะปลูก
เดี๋ยวยังไม่สุดให้สุดเขตก่อน
ผมจะปลูกแนวนี้แนวหลัง
เดี๋ยวให้มันสุดเขตก่อน
อ่า
สุดยังเนี่ย
นี่ไงเสานี้
ไอ้เราไอ้แดงๆเนี่ยนะ
ครับแล้วก็ไปเสานู้น
เดี๋ยวให้ถูกสุดก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อ่า เนี่ย แถบนี้เลย
อ๋อก็เท่ากับไอ้รั้วข้างๆนู่นเลยดิ
เท่ากัน
มีหลักยังอ่ะ
มีนี่ครับนี่ นี่
เดี๋ยว
นี่เขาแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยนะ
อ่า
เนี่ยนะแล้วตรงออกไปตรง
รังวัดเรียบร้อย
นู่นเลยที่ถนนที่เราเดิน
อ่า
แล้วความกว้างอ่ะ ไปสุดที่เขาไถนู่นนะไอ้หลักแดงๆนู่นนะ
ครับเนี่ยมีหลักแดงๆนู่นน่ะ
ที่หนึ่งวิ่งเก่งไหมวิ่งมีชีไหม
<laughs> เอาไหม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
<laughs>
เดี๋ยวจะไปแปลงอื่นไม่ไหวต่อก็คือไปถึงตรงนู้น
ครับ
นี่แหละไอ้ 890,000ปลูกบ้านตรงไหนตรงกลาง
ครับ ผมจะปลูกช่วงนี้
แล้วได้วิวอะไร
ผมจะได้ดูวิวเขามันจะได้เห็นเด่นเลย
นี่นะ
ทางซ้ายทางขวาเลยเงี้ย
แต่ต้องมีต้นไม้ใหญ่ๆในที่สวยเลยนะ
ครับ
แล้วก็ขุดบ่อ
ขุดบ่อ
ทำเป็นสระว่ายน้ำ
ได้เลย
ทำได้นะ
อ่า
ทำไม่เราไม่ได้พูดตลกนะ
ครับ
บ่อดินแล้วว่ายน้ำเล่นได้
ได้
มันสะอาดเพราะว่ามันอยู่ในที่เรา
อ่า
ไม่มีอะไรมาสกปรกแล้วก็เอาน้ำไว้รดต้นไม้ได้ด้วย
ต้นไม้
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ไหม
ได้แต่
สบายเอาเลี้ยงไว้ดูเล่น
เราทำกรงทำคอกให้มันซะหน่อย
แล้วก็ล้อมรั้วอย่างเขาเนี่ยนะ
ครับผม
ไอ้แปลงนี้หมดไปแล้วหนึ่งแปลง
ครับ
แล้วแปลงไหนต่ออีก
นี่เลย
ติดกันเลย
มันติดกัน
อ้าวไหนชี้
คนละมุมนี่ฝั่งนี้ อันนี้2 ไร่ 1 งาน เกือบ2 ไร่ครึ่งอะ
อ่ะ หนึ่งอะไรนะ890,000
890,000เหมือนกัน
ความกว้างอ่ะ นี่หลักนี้นะ
หลังนี้เลย
ไปถึงสุดที่เขานู่นหลังแดงนู่นนะ
นอนเสาแดงๆนู่นน่ะ
ที่ถึงมองคำนวณประมาณเท่าไหร่60ได้ไหม
60 เมตรตรงนี้นะ
เนี่ยนะ แล้วก็ยาวล่ะ
ยาวไปเนี่ย
โอ้โห
100 เมตรได้
ได้100 เมตร เนี่ยนะก็ได้วิวนี้เลยนะ
อันนี้จะเด่นเลย
ไปดูด้านท้ายหน่อยดิ
ได้เลยครับ เนี่ยคือมันจะยิ่งออกมานะยิ่งล่นลงมาเนี่ยมันจะเห็นกว้างออกไปอีก
ภูเขาอ่ะยิ่งอยู่ตีนมันยิ่งไม่สวย
ไม่สวย
ต้องออกไกลๆแล้วจะเด่น
นี่เห็นไหมนู่น
ไหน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 โอ้โห
เห็นไหมเราอยู่ตรงนู้นเราจะเห็นแค่ซีกเดียว
ตรงนี้ครบเลย โอ้วิวสวยใช้ได้ใช้ได้
น่ะ
เอาฝั่งนู้นก็มีภูเขาด้วยเหรอ
มี
โอ้ นู้นก็มีอีกดิ
เพราะเมื่อคืนผมเอาดินมาถมไว้นะ
ภูเขา
<laughs> อ๋อ
ไม่ใช่กองดิน ไปด้านท้ายกันหน่อย ปลูกต้นตาลได้ไหม
นี่ไงเห็นไหม
เอามีด้วยเหรอ
มีนี่ครับเนี่ยต้นตาล
โอ้ต้นตาลกลางคืนมันสวยนะ
ครับ
ลมพัดนะมันจะเสียงปิว
มันเหมือนเสียง
ใบมันอะไร
เพลงกล่อมเสียงเพลงกล่อม
ใบมัน กระทบกันนะ
ครับ
แปลงนี้นี่ไป ที่ตัวอำเภอกี่กิโล
ตัวอำเภอจะไปเลาขวัญเหรอ
เลาขวัญนะ
เลาขวัญเนี่ย20 กว่ากิโล
อ่ะแล้วถ้าไป ตัวจังหวัดกาญล่ะ
มันใกล้ 70 กว่ากิโล
แต่กาญมันย่นไปเยอะมันไกล
ครับครับ
แต่ถ้าไปสุพรรณล่ะ
ไม่ถึง40 โล
ใกล้กว่า
<laughs> ใกล้กว่ามันติดกับอู่ทองไง
สรุปง่ายๆเลยแปลงนี้ติดอำเภออู่ทองสุพรรณนะ
ครับผม
จากกรุงเทพก็มาไม่ไกลมาก ไอ้นู้นมีคนซื้อไปแล้ว
เรียบร้อย
นู้นก็มีซื้อไปแล้ว นี่ก็มีจองไปแล้ว
<laughs> จองไปแล้ว
เหลือรอโอนกันทั้งหมดเลย
ครับ
ใครไวใครได้
แต่เวลาโอน คุณจองแปลงนี้คุณจะโอนก่อนก็ได้นะ
โอนยังไง
คือไม่ใช่โอนเอาเป็นชื่อของเราอ่ะไม่ต้องไปล้อเจ้านู้นโอนเจ้านี้โอนนะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแปลงใครแปลงมัน
แปลงใครแปลงมัน
เราพร้อมแล้วก็โอนเลย
บางคน
ถ้าใครบอกว่าฉันไม่มีเวลาโควิดนี่ขับรถมายากจังเลยด่านมันเยอะทำไง
จะจองเลยโทรมาจองก่อนอยากจะได้เงี้ยกลัวจะหลุดกลัวจะพลาดเนี้ย
ก็ 20,000
กลัวไม่ทันจอง 20,000
จอง20,000แล้วก็ภายใน15 วันก็มาโอนที่ที่ดินเลาขวัญ
ครับผม ที่นี่ต้องเป็นเลาขวัญ
สุดยังเนี่ย
นี่ครับไอ้ของ
โอ้
2 ไร่ครึ่งนะ
ไกลจัง ค่าล้อมรั้วนี่เยอะไหม
ล้อมรั้ว โอ้โหน่าจะ
ก็เอาการอยู่เหมือนกันนะ
ลองคำนวณดูเส้นรอบวงอ่ะ
หรืออย่างนี้ก็ได้ปีนี้ใครซื้อยังไม่ต้องล้อมเอาที่ไปก่อน
ที่ไปก่อน
ปีหน้าล้อมรั้วปีนู้นสร้างบ้าน ปีนู้นค่อยตกแต่ง
ครับ
มันก็ได้แล้ว
แล้ว
เนี่ยเหรอที่ว่าตรงนี้มันสวยอ่ะ
ปีหน้าปีนู้นให้ผม
อ้าวยกโอนให้เลย
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ที่ผมบอกว่ามุมเนี้ยที่มันสวยอ่ะ เห็นไหมมันจะเห็นแบบ
เดี๋ยว
มุมมันจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นอ่ะ
มุมมันเปิด
มุมมันเปิด
ที่เห็นว่าลมแรงไหม
ลมใช้ได้เลยเย็น ไม่ร้อนนะขนาดบ่ายสองนะ
ดูอะไรดูต้นไม้เนี่ยไหมเนี่ย
เนี่ย ขนาดต่ำๆนะ
ทำไมที่อื่นดาวเงาดำอ่ะ
เอ้าเงาไม่จะมีสีสันอะไรล่ะ
ดำ <laughs> ไปจับเงาพอดีเลย นี่มันสวยมันสวยมันสวย
ครับ
ยิ่งภูเขาตรงนู้นนะเนาะ ข้างๆเขาเป็นไร่อ้อยเหรอ เฮ้ยเขาซื้อไปแล้วนี่
เป็น อันนู้นเรียบร้อยไปแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขามีคนซื้อไปแล้ว
ของเราแค่หลักแดงนี่นะ
เราแค่หลักแดง ข้อเสียแปลงนี้นอกจากที่อึ่งมองคือนอกจากถนนแล้วมีอะไรอีก
โดยรวมๆแล้วผมว่ามันไม่น่าจะมีข้อเสียอะไรมากมาย
ผมมองสองอย่างผมมองถนน700 เมตรใช่ไหมกับผมมองมีฟาร์มตรงนี้บางคนมองเฮ้ยเห็นฟาร์มกลัวกลิ่นต้องมาชม
อ๋อ
ต้องมาดู
นี่ขนาดลมล่องมาหาเรานะไม่มีกินนะ
ต้องมาชมต้องมาชม ไหนตรงไหนที่ว่าตรงปลูกบ้านตรงเนี้ยแปลงเนี้ย
ไฟฟ้าประปาก็ไม่ยาก
ตรงกลางเลยไหม
แปลงนี้ตรงกลางก็ได้แต่ว่า มันจะ เวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยมันจะ ขวางไว้หมดไงเอาส่วนใดส่วนหนึ่งดีกว่า
มุมท้ายก็ท้ายไปเลยให้เห็นภูเขา
ครับ
ตรงไหนเหมาะ ทำแบบไงลานกางเต็นท์บ้าง
ก็เนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยนะ
ตรงนี้เลยเนี่ยเลย
ทำรั้วเสร็จปุ๊บขุดบ่อแล้วน้ำให้เต็มบ่อเลยแถวนี้มีแม่น้ำไหม
ครับ แม่น้ำไม่มีตรงนี้
เอาแล้วจะเอาน้ำจากไหนอะ
น้ำก็หนึ่งรอน้ำฝน
ขุดบ่อรอน้ำฝน
ครับหรือไม่ก็เจาะบ่อบาดาล
เอาไว้เติมบ่อ
ใช่
ก็จะได้ตรงนี้ได้วิวสวยๆเลยยิ่งมีบ่อเนาะแล้วแสงจันทร์ขึ้นกลางคืนเนาะตกกระทบในแหล่งน้ำแล้วลมพัดนี่น้ำกระเพื่อมเนี่ยโอ้โหสวยครับ
กระทบ ปั๊บปั๊บปั๊บ ครับ
เนี่ย
เย็นดีด้วย แล้วถ้ากลางคืนนะผมว่านะ ลมพัดอย่างเงี้ยนะโอ้โหหนาวสั่นเลย
สบายแต่คนที่ชอบตรงนี้ต้องธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
คนที่กลัวผีนี่ อย่ามา ตรงๆเลยอย่ามาคนที่แบบเห็นภูเขาแล้วอายกลัวอย่างเงี้ยอย่ามาไม่มีบ้านคนแล้วหลอนเงี้ยอย่ามาซึ่งจริงๆมันไม่มีอะไรเลยมันโล่งๆแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีเพื่อนบ้านมาอยู่ทั้งหมด
<laughs> ใช่
อันนี้เราไม่ได้พูดเชียร์ขายเนาะ
บางคนก็กลัวน้ำป่าจะไหลหลากมันจะไหลมาได้ยังไงล่ะครับ
มันเป็นเขาภูเขาเดียวๆ
อ่า
ลูกเท่านี้
อ่า
อันนู้นมันเป็นเทือกเขา
ใช่
แต่น้ำป่ามันไม่มี มันไม่เคยมีประวัติแถวนี้
อืม
น้ำท่วมไหมเนี่ย
ที่เนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย เกือบ90 เมตรอ่ะ
ไม่ท่วม
อ่า
สบายใจได้
ครับผม
หนีน้ำ
60-70 เมตรได้
แล้วช่วงฤดูร้อนล่ะเขาบอกว่ายิ่งที่ยิ่งสูงเนี่ยฤดูร้อนมันจะร้อนจริงไหม
มันไม่เกี่ยวแล้วถ้าเรามีต้นไม้ดิ
ช่วยได้
ช่วยได้เลยมีต้นไม้มีแหล่งน้ำของเรา
ถ้าเกิดไม่มีมันอย่างเงี้ยมันก็โล่งๆใช่ไหม
มันโล่ง
ไออะไรนะไอแดดมันก็ลงดินแล้วมันก็สะท้อนทำให้เราร้อนแต่ถ้ามีหญ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใช่ อ่า ครับ
เวลา ร้อนมาปุ๊บมันก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าไอ้พวกนี้มันซับความร้อน
ไม่เท่าไหร่ ใช่
นี่ต้นอะไรเนี่ยที่
อ๋ออย่างนี้ไปจับเลยนะ
หญ้าป่ะเนี่ย
<laughs> พุทราเลยครับ
พุทราเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อเขาแสดงว่าเขามีต้นแล้วก็ตัดออก
ใช่หนามดีจังเลยเนี่ย
โอ้โห อันนี้เขาไว้คุมดินเหรอ
โหมันเป็นขึ้นมาเอง
อ๋อ นึกว่าคุมดิน
เดี๋ยวก็ ถ้าใครมาจับจองก็ตัดออกซะ
แค่นั้นเองง่ายๆโล่งๆ
มันจะได้ไม่เป็น
ไปฝากท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปกันอีกครั้งหนึ่ง เท่าไหร่นะแปลงละเท่าไหร่นะว่าเป็นแปลงไปเลย
แปลงละ 890,000เอา
เนี่ยนี่ 890,000 นู่น
890,000 890,000
จบแค่นั้นเองไม่ต้องต่อนะ
จบ
เพราะว่ามันเป็นราคาเดียวกันหมด
ครับ
ต่อไร่มันเป็นราคาเดียวกัน
ไม่ว่าฉันเอาแปลงเนี้ย 890,000 แปลงนู้นอีกสักแปลงนึง ต่อรอง อันนั้นค่อยว่ากันเนาะถ้าซื้อ2แปลงคู่นะ
ค่อยมาว่ากันละกันอ่ะโอเคท่าน พี่ถึงฝากอะไรทางท่านผู้ชมหน่อยผมจะหมุนตัวให้เหมือนดาราไงจะได้เหมือนดารา
นั่นนะ <laughs> ก็ฝากนะครับแปลงนี้นะครับเหลือ2แปลงสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้ท่านเข้ามาดูก่อนนะครับก่อนตัดสินใจก่อนจะ
ไม่ต้องหันตามนะฝากเลยฝากเลย
วางนะครับให้ดูให้ชอบที่สุดนะครับ แล้วก็ฝากรักษาสุขภาพกันด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงได้ทุกวี่ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิด เศรษฐกิจเราอย่าไปเครียดตาม
ทำใจสบายสบาย
ทำใจให้สบายๆนะครับ แล้วก็เข้ามาชมกัน มาชมได้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
นัดล่วงหน้า1 ปี
บอกกันล่วงหน้าสักวันหนึ่ง
วันเดียวพอ
พอ
ไม่ต้องนานขนาดนั้น
ถ้า1 ปีนั้นไม่ต้องมาแล้วครับเพราะมันหมดแน่นอน
อ้าว <laughs> เอาหมดแน่นอนไม่เหลือ
นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทิศดึงดำดีนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ดีกว่า
อ้าวครับฝากใครชอบล่ะใครชอบทำไง
เดี๋ยว ใครชอบก็กด999
กดเลข9 5 ตัวได้ไหม
ตามสบาย
แต่กดกี่ตัวก็ได้ กดเลข9แปลว่าชอบเราแล้วกัน
ชอบเรา
อ้าว
แล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะครับ
ถูกหวยแล้วรีบมาซื้อเลย
ครับผม
โอเคครับ
ครับสำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกท่านสวัสดีครับ